ไป เหรียญที่สอง เหรียญนี้เป็นเหรียญรับเสด็จครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ สวยมากนะครับ พระหลวงพ่อคูณองค์นี้นะครับ นี่ครับตอกโค้ดเต็มดวง เต็มโค้ดนะครับ บล็อกนี้เป็นบล็อกยาดมนะครับ รับเสด็จบล็อกยาดมนะครับ เห็นไหมครับ ยาดม สวยนะครับเหรียญนี้ รับเสด็จครับ รุ่นยอดนิยมหลวงพ่อคูณ